สวัสดีครับ นี่คือคลิปวิดีโอการสาธิตนะครับ Digital Playback หรือว่าการส่งเพลงจากเจ้าตัว iPad นะครับ มาที่ตัว ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ กันนะครับ โดยแน่นอนแหละนะครับว่าสิ่งที่เราเตรียมหรือว่าสิ่งที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับสาย ยู เอส บี เอ เป็น ยู เอส บี บี นะครับ หรือว่าเรียกง่ายว่าสายปรินเตอร์นั่นเองนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปและแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวหัว Lightning นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็น่าจะหาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้ตัว iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็นหัว ยู เอส บี ซี นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องไปหาหัวแปลงนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี เป็น ยู เอส บี นะครับ ธรรมดานี่เลยก็เลือกใช้ แต่ว่าในคลิปวิดีโอในการสาธิตครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้ตัวหัว Lightning นะครับ เป็น ยู เอส บี บี นั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้ก็เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องนำสาย ยู เอส บี เอ เป็น ยู เอส บี บี นะครับ ก็คือนำฝั่งเจ้าตัว ยู เอส บี บี นะครับ ก็มาเชื่อมต่อกับตัว Soundcraft ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ที่ช่องด้านหน้าเนี่ย มันจะมีชื่อระบุไว้อยู่ว่า ยู เอส บี ไอ ทับ เอฟ นั่นเองนะครับ หรือว่า Interface นะครับ ก็นำมาเสียบไว้เลย และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็นำเจ้าตัว ยู เอส บี เอ เนี่ยมาเชื่อมต่อกับตัวหัวแปลงของเรานะครับ ตัวหัวแปลง Lightning เป็น ยู เอส บี ก็มาต่อไว้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็ต่อเข้ากับรูชาร์จของเจ้าตัว iPad ไว้รอเลยนะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็มาที่หน้านะครับ Mix ทับ Gain ของเจ้าตัว Soundcraft ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ กัน มาเนี่ยครับ ก่อนอื่นเราจะ patching ว่าจะลงที่ Channel ไหนนะครับ ก็ให้กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ เนี่ยเลย ก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับ จะมี Network มี Asset มี Show Setting Patching แล้วก็ About นะครับ เราก็เลือกที่ตัว Patching เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าของ Channel หรือว่าหน้า Local นะครับ แล้วคราวนี้เราจะเอาสัญญาณนะครับ จากเจ้าตัว iPad มาลงนะครับ แต่ว่าจาก default โรงงานมาเลยนะครับ ของเจ้าตัว iPad นะครับ จะเป็นลงที่ Channel ที่หนึ่ง กับ Channel ที่สอง นะครับ เราก็มาเลือกว่าจะลงที่ Channel ไหนก็ได้นะครับ ใน Channel ที่เป็น Local สมมุติยกตัวอย่างครับ ตอนนี้นะครับ ก็ Channel ที่หนึ่ง เป็นฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ Channel สอง เป็นฝั่งทางด้านขวา ผมก็จะมาลงที่สมมุติลงที่ Channel ที่หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ แล้วก็กับ Channel ที่สอง นะครับ หนึ่ง เป็นซ้าย สอง เป็นขวานะครับ อ่ะ แล้วเราก็กลับมาที่หน้า Mix ทับ Gain กัน คราวนี้ผมก็จะไปที่ตัว iPad นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ จะดูจะใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX iTunes หรือว่า Spotify หรือว่าจะเปิดผ่าน YouTube ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมผ่านเปิดเพลงผ่าน YouTube นะครับ ก็จะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดกลับไปอีกทีหนึ่งที่หน้า Mix ทับ Gain นะครับ จะสังเกตว่าหน้า gain มันจะไม่มีให้ปรับ gain นะครับ ความดังเบาหรือว่า gain ดังเบานะครับ เราต้องปรับที่ตัว iPad เองเท่านั้นนะครับ อ่ะกลับมาที่หน้าของ Mix นะครับ จะสังเกตว่าสัญญาณฝั่งทางด้านซ้ายอยู่ที่ Channel ที่หนึ่งครับ แล้วก็สัญญาณขวาอยู่ Channel ที่สองนะครับ จะสังเกตว่านี่เลยครับ พอผมเลื่อนมาที่เจ้าตัว Channel ที่หนึ่งเนี่ย Channel ที่สองนะครับ มันจะไม่ขึ้นไปด้วยอ่าแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ระหว่าง Channel ที่หนึ่งกับ Channel ที่สองลิงก์กัน ก็เพียงแค่กด Channel ที่หนึ่งค้างไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เจ้าตัว Stereo Link นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดูนะครับ อ่า จะสังเกตว่า Channel ที่หนึ่งกับ Channel ที่สองนะครับ ขึ้นลงพร้อมกัน และก็ในการ pan ซ้าย pan ขวานะครับ ก็จะให้การ pan โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการสาธิตนะครับ การส่ง Digital Playback นะครับ จากตัว iPad มาที่ Soundcraft Ui ยี่สิบสี่ อาร์